cover เพื่อนในวงได้เลย เออพี่โยเกิร์ต <laughs> พี่โยเกิร์ต สวัสดีค่ะ เออสวัสดี เออหนูชื่อ โยเกิร์ตนะคะ ก็ ไปเลย แกเก่ง คุณนนท์เหรอคุณนนท์ หนูโลก นี่นะคะหนูดูนะคะว่าต้องเต้นแบบนี้เข้าใจไหมหนู inner แบบนี้หนูทำได้ไหมคะ ค่ะ <laughs> พี่โมบายเหรอ ไงคะทุกคนก็ วันนี้ค่ะโมบายนะคะก็จะมาไลฟ์นะคะเล่นกีตาร์ นะคะก็ คือแบบว่า พอละพี่น้ำหนึ่ง เอ่อ พี่ว่าแล้วมันต้องแบบนี้ค่ะคุณน้องเออใช่อย่างนี้แหละคุณน้องอืมได้แค่นี้ได้จริงๆคุณไข่คุณไข่คุณเอ่อพี่ไข่หมูใช่ไหมก็จะเสียงเล็กๆหน่อย คุณเค้กพี่ว่าเป็นเค้กต้องแก้ตรงนี้นะอะไรแบบนี้ <laughs> แต่ว่าน่ารักนะ พี่ออนเออมันต้อง inner แบบนี้แหละ ยู เอ็น ไฟว์ ได้ วันนี้จะมาเปิดโอกาสให้ทุกคนถามมานะคะท่านก็จะตอบ นี่ให้ทุกคนถามอะไรมาก็ได้ท่านก็จะมาตอบคำถามกันก็จะเป็นช่วงถามมาต่อไปนะฮะ ใช่เป็น คิว แอนด์ เอ นะ cover เพื่อนในวงได้เลย เอ่อ ใครดีนะ เอาพี่ฮูปอ่ะ น้าแมวเออนี่นะคะคือทาก้านะคะทาก้าน่ารักมากเลยนะคะก็นี่คือทาก้านะคะส่วนนี้ก็คือเซนน่านะคะก็แมวแมวของหนูนะคะก็หนักมากๆเลยอ้วนมากๆเลยนะคะก็ยังไงก็ฝากเอชีทาก้านะคะ พี่เป อืม คือทุกคนคือแบบ คือเปย์อะแบบ คือไม่รู้ว่าเปย์เป็นอะไรไม่รู้ทุกคนแบบ คือเปย์ชอบคนนี้มากไม่ไหวแล้วเปย์ชอบมากๆเลยคือแบบน้องน่ารัก แบบคือน้องมาของเปย์อะ <laughs> พี่พีค อืม วันนี้อะ สวยเหมือนกันนะเนี่ย ก็ไม่อยากจะโม้นะ อืม <laughs> เออพี่โยเกิร์ต <laughs> พี่โยเกิร์ต สวัสดีค่ะ เออสวัสดี เออหนูชื่อ โยเกิร์ตนะคะ ก็ ไปเลย แกเก่ง อ๋อพี่เกตต่อ คือแบบ แผน แบบ แต่ถ้ามายาต้องแบบนี้ด้วยอ่ะ เอ่อ กักหน้าเล็ก เกตน่ารักแม่มดของนุ้งเกต คุณนนท์เหรอคุณนนท์ หนูโลก นี่นะคะหนูดูนะคะว่าต้องเต้นแบบนี้เข้าใจไหมหนู inner แบบนี้หนูทำได้ไหมคะ ค่ะ <laughs> หอมบอสบุ๊กพี่ปิวเป้เหรออืม พี่เขาก็เออ <laughs> ยังไงดีไม่กล้าล้อเลย อืม อืม คอแพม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 
เค้ก เค้กอย่าเพิ่งรอเขาดีไหมว่าแก้มอะแก้มเขาไม่ได้เยอะนะ
พี่โมบายเหรอ ไงคะทุกคนก็ วันนี้ค่ะโมบายนะคะก็จะมาไลฟ์นะคะเล่นกีตาร์ นะคะก็ คือแบบว่า พอละ <laughs> ไม่เคยดูอ่ะ ขอพี่เจนิดพี่เจนิดเหรออืม โอ้โห <laughs> ยากเลยทีนี้ ก็ มาปรึกษาความรักได้นะคะก็พร้อมตอบหมดนะคะ อกหักแล้วก็ คิดว่าถ้าเขาไม่รักก็ปล่อยเขาไปนะคะทุกคนอืมนั่นแหละ พี่น้ำหนึ่ง เอ่อ พี่ว่าแล้วมันต้องแบบนี้ค่ะคุณน้องเออใช่อย่างนี้แหละคุณน้องอืมได้แค่นี้ได้จริงๆคุณไข่คุณไข่คุณเอ่อพี่ไข่หมูใช่ไหมก็จะเสียงเล็กๆหน่อย
แพนเค้กพี่ว่าแพนเค้กต้องแก้ตรงนี้นะ
อะไรแบบนี้ <laughs> แต่ว่าน่ารักนะ พี่ออนเออมันต้อง inner แบบนี้แหละ ยู เอ็น ไฟว์ ได้ พี่ปุ๊บบอสเป้เหรอพี่ปุ๊บเป้หน่อยเหรอเออหนูไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่ามันต้องเป็นยังไง เอาพี่ไข่มุก
อืมคุณไข่จะเป็นเพนกวินที่แข็งแรง เพนกวินเพนกวิน
พี่ไข่มุกก็วันเสาร์ตอนบ่ายสองบน stage นี้ ใครดี
<laughs> วันเสาร์ตอนบ่ายสองบนเส้นทางนี้ ขับรถมอเตอร์ไบค์ห้าสิบซีซี อาทิตย์ก็ส่องแสงลงมาที่ฉัน เจ้าเข็มเหรอ เจ้าเข็มก็ ไอ้เต้า น่ารักจัง <laughs> นี่ คิดถึงทุกคนนะคะ อืม เจ้าก็รอทุกคนมานานแล้ว cover ตัวเอง <laughs> คืออะไรเนี่ย อ๋อ เมื่อก่อน เมื่อก่อนชอบพี่แพทด้วยนะ แต่ไม่บอกว่าแพทไหน แต่ชอบ ชอบพี่แพท อะไรนะ เออ เหมือนเคยดูตอนเด็กๆอ่ะ แล้วก็แบบ cover ตอนนั้น cover เป็นพี่แพท อะไรนะ อืม ถ้าอ้อนเราจะหายไหมอ่ะ <laughs> ตาย เขินจริงๆนะคะ ทำอย่างนี้ฮะ ขอแม่พี่แพน แม่หนูเหรอ นี่แพน คือบอกแล้วใช่ไหมว่าแบบนี้แบบนี้แบบแพนก็แบบ โอเค โอเค <laughs> อุดหูรอเลย พี่ปันเหรอ เก่งมาก เชฟบะแบบพี่หวาน อย่างนี้นะ เชฟบะตุ้ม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  คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบยิงตรงไหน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 เอ่ย อะไรนะ ลืมแล้ว <laughs> เอิ่ม เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า อืม ทำอะไรคะวันนี้ ถ้าแพนให้อ่านให้พูดคำว่าเงียบเงียบ เงียบเงียบ เงียบ หรอ เงียบ เงียบเงียบ เงียบเงียบ เงียบ อ๋อ ไม่มาจะงอนแล้วนะ ไม่มาเราจะงอนแล้วนะ
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี